สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทั้งสองคน สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวโคราชทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาธารณสุขแจ้งข่าวครับ ประจำวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม 2568 ทางสวทนครราชสีมา FM 105.25 เมกะเฮิรตซ์และสามารถรับชมไลฟ์สดนะครับได้ทางเพจโคราชเรดิโอกรมประชาสัมพันธ์ครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมครับเดียถาปกรณ์จันทาครับผมวันนี้ก็รับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเข้าพรรษาครับคุณผู้ชมเรามีแขกรับเชิญพิเศษ2ท่านเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีครับ ปัญญาฉนำกลางครับ นักวิชาการสาธารณสุข งานสุขภาพพระสงฆ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ อิสริยาฉนำกลางนะคะ
ครับ
งานสุขภาพพระสงฆ์เช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข้อซักถามพี่ๆนะครับผมในเรื่องของปัญหาแล้วก็โรคทางสุขภาพที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์ครับว่าตอนนี้เกิดปัญหาอะไรบ้างครับ
ครับผมสำหรับในภาพรวมนะครับ ปัญหาสุขภาพพระสงฆ์แล้วก็ประชาชน แล้วก็ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นปัญหาร่วมกัน แต่ว่าในภาพของพระสงฆ์นั้นเคยมีการเก็บข้อมูล
ครับ
จากโรงพยาบาลสงฆ์ ในระดับประเทศนะครับ ว่ามีพระสงฆ์ไปรักษาที่โน่น แล้วก็ เห็นเป็นปัญหาอยู่
ครับ
5 ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกก็คือ ภาพของไขมันในเลือดผิดปกติ ประเด็นที่2ก็จะเป็นลำดับต่อมาก็คือความดันโลหิตสูงนะครับ อันดับ3ก็จะเป็น step ถัดไปก็คือโรคเบาหวาน หลังจากนั้นก็จะไปลงที่ไต นะครับ แล้วก็ ปัญหาลำดับที่5ของพระสงฆ์ที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็คือ มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อม
ครับผม
จริงๆถ้าลำดับต่อไปถามว่าเป็นอะไร ก็จะเป็นมะเร็ง
อืม
ครับผมก็เป็นภาพเดียวกันระหว่างพระสงฆ์ประชาชนแล้วก็ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผมใช้คำว่าเป็นหมอเลยแล้วกันทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็เจอปัญหาเดียวกัน
ครับ ครับ
ในภาพ
ครับผมทีนี้ผมอยากทราบว่าสาเหตุส่วนใหญ่ ที่เกิดโรคเหล่านี้ครับส่วนใหญ่เกิดจากอะไรครับ
หนีไม่พ้นค่ะ
ครับ
เหมือนกันนะคะ ก็คืออาหารเป็นหลักเลยค่ะในยุคปัจจุบันนี้เนาะ
ครับผม
การ ดูแลเรื่องอาหารส่วนใหญ่ก็พระสงฆ์โดยเฉพาะพระสงฆ์ท่านไม่ได้ทำอาหารรับประทานเองอะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นญาติโยมที่ต้องการบุญนี่แหละค่ะ ก็นำอาหารไปถวายพระสงฆ์ แล้วอาหารในปัจจุบันนี้ต้องอร่อยเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ <chuckles>
เอาอร่อย ถึงจะแบบโอ้โหมันมีความสุขมาก แต่ว่าประชาชนก็ใช้ความรู้สึกเดียวกันในการที่จะเลือกอาหารไปถวายพระสงฆ์เพราะฉะนั้นท่านก็จะได้รับอาหารที่อร่อยมากค่ะ
ใช่ครับ ครับ
อร่อยมากในที่นี้ก็หวานมันเค็ม
ครับ ครับ
ค่ะนั่นแหละค่ะคือตัวที่
เป็นสาเหตุใช่
ใช่ค่ะเป็นสาเหตุ
ครับผม ทีนี้อยากได้คำแนะนำจากพี่ทั้งสองท่านครับว่าเราเนี่ยในฐานะที่ชอบเข้าวัดทำบุญหรือว่าเราจะต้องไปใส่บาตรอะไรเงี้ยเราควรเลือก อาหารยังไงดีหรือว่าเลือกอะไรดีเพื่อที่จะได้ส่งเสริมสุขภาพให้พระสงฆ์ครับผม
ปกติไปวัดกันใช่ไหมคะ
ไปอยู่ครับ <laughs> ครับ
ค่ะค่ะก็ อาหารที่ดีต่อสุขภาพเนาะ ในปัจจุบันนี้ เน้นว่าเป็นอาหารที่ค่อนข้างมาจากธรรมชาติ
อาหารพื้นบ้าน
แล้วก็ อาหารพื้นบ้าน
อาหารที่ชาวบ้านทำทานเองได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับไม่ได้ไปซื้อมาจากร้านค้าหรือว่าอะไรต่างๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้ร้านค้าบางร้านก็เริ่ม
อ๋อครับผม
มีอาหารสุขภาพค่ะ
ครับผม
ทีนี้อาหารสุขภาพเขาก็จะเน้นไปรสชาติเนี่ยกลางๆเพราะว่าอาหารที่หวานมากๆเนี่ยแน่นอนเลยค่ะตั้งต้นที่เก็บความหวานไว้ในรูปของไขมันก็ไปทำให้เกิดโรคไขมันในเลือดไขมันในเลือดสูงแล้วก็ความดันก็จะสูงตามมานะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงไม่หวานค่ะ
ครับ
ให้ไม่หวานนะคะ
คือมันอยู่ที่การเลือกของเราเนาะเราอยากสุขภาพดีแบบไหนเราอยากทานอะไรเพื่อให้สุขภาพดีห่างไกลโรคเราก็ควรที่จะ ซื้อ หาไปถวายให้กับหรือว่าทำเองไปถวายให้กับพระสงฆ์ที่เหมือนกับที่เราเลือกรับประทานใช่ไหมครับเพื่อสุขภาพนั้นเช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ต้องอร่อยมากเป็นพิเศษนะคะ
ครับอ๋อครับผม
<laughs> ถ้าอร่อยมากเป็นพิเศษก็จะนำโรคไปสู่ท่าน
จากข้อมูลที่เราออกไป32อำเภอเนาะ ถามว่าญาติโยมเวลาทำ
ครับ
อาหารถวายพระ เครื่องปรุงต่างๆนี่ ใส่เท่ากันกับที่ญาติโยมทาน
ครับ ครับ
หรือว่าใส่น้อยกว่าหรือใส่มากกว่าเขายกมือไงรู้ไหมครับใส่มากกว่า
อืม ใส่มากกว่า
เพราะว่าต้องการให้พระฉันอร่อย
ครับแล้วก็
กลัวแบบกลัวว่าเอาไปถวายพระแล้วพระไม่
พระจะ ไม่ค่อยฉัน
กลัวบางคนเชื่อว่าเดี๋ยวจะไม่ได้บุญเต็มที่หรือเปล่าครับประมาณนี้
ซึ่ง โอ้ขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะคะเพราะว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้บุญตั้งแต่คิดจะไปวัดแล้วค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะแล้วก็ได้ถวายการถวายเนี่ยคือความเต็มใจและความตั้งใจเนี่ยได้บุญเต็มแล้วนะคะเสร็จแล้วขอให้เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ท่านในการพิจารณาดีกว่า
ครับ ครับผม
เราไม่ต้องไปถามท่านเราถามท่านนะว่าอร่อยไหมอร่อยไหม
ว่า
ครับผม
นะครับไม่ต้องไปถามท่านเลย
อืม
ค่ะ ท่านจะพิจารณาให้ถูกกับสภาวะที่ท่านเป็นอยู่เพราะว่าพระสงฆ์ปัจจุบันนี้ก็จะมีทั้งพระที่สุขภาพดีเป็นปกติ
ครับ
จนกระทั่งถึงพระเสี่ยงพระป่วย
ครับ
ทีนี้พระที่ท่านมีป่วยโรคประจำตัวมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะท่านก็ต้องพิจารณาอาหารให้เหมาะสมกับสุขภาพของท่านเพราะฉะนั้นพอโยมถวายแล้วนะคะได้บุญแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
พอได้บุญแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องนั่งกดดันท่าน
ครับ
นะคะได้บุญเต็มแล้วให้พระท่านพิจารณาให้ดีต่อสุขภาพของท่าน
ถ้ามองเป็นหลักการในการพิจารณาอาหารเนาะก็คือพระท่านต้องพิจารณาก็คือ1ประโยชน์
อ๋อใช่ค่ะ
ครับผม
หนึ่ง
2
สองต้องปลอดภัยค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วที่อันที่สามเนี่ยค่ะต้องพอดีค่ะ
อืมต้องพอดี
พอดีกับความต้องการของร่างกาย
ครับ
ถ้าหากว่าเหลือเกินก็สะสมเกิดโรคใช่ไหมคะถ้าขาดก็อาจจะทำให้สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นการนับขาบของโคราชเรานี่แหละค่ะมีประโยชน์ทั้งพระสงฆ์แล้วก็ประชาชนจริงๆนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นญาติโยมที่จัดเตรียมอาหารไปถวายพระคุณเจ้าในช่วงเข้าพรรษานี้เทศกาลเข้าพรรษานี้นะครับก็ใช้หลัก3ข้อครับ
ค่ะ
ครับ
ประโยชน์ปลอดภัย
ครับ
พอดี
ครับผม
นะครับพระสงฆ์พระคุณเจ้าก็พิจารณาแบบเดียวกัน
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะตรงเรื่องของปลอดภัย การพิจารณาเรื่องประโยชน์เนี่ยเชื่อว่าโดยทั่วไปพวกเราก็จะพิจารณากันตรงนั้นใช่ไหมคะว่าอาหารหลักที่ควรจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอะไรบ้างความอร่อยนี่เป็นยังไงคะมีประโยชน์ไหมคะ
ความอร่อยนี่เป็นความ
เป็นเรื่องของอารมณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเรื่องของความรู้สึกความชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ มันมีความสุขมันเหมือน
ใช่มันมีความสุขในเวลาที่กินใช่
มัน มีความสุขเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความสุขเล็กๆตรงนั้นก็ต้องพิจารณาอีกนิดนะคะว่าให้ปลอดภัยแล้วก็พอดีเนาะ
ครับผมแต่ผมเชื่อว่าความสุขเราปรับเปลี่ยนได้ครับโดยอาหารสุขภาพแล้วเรามีสุขภาพที่ดีมันก็จะสร้างความสุขได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ครับผม
พอเราคิดถึงว่าโดยเฉพาะนะคะแอบคิดกันว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงอายุยืนยาวเนาะเพราะฉะนั้นความอร่อยตรงเนี้ยเราก็อร่อยแต่พอดีก็ได้ค่ะอร่อยด้วยรสชาติของอาหารที่เป็นธรรมชาติ
ครับ ครับ ธรรมชาติครับโอเคครับแล้วนอกเหนือจากในเรื่องของอาหารแล้วมี
ใช่ค่ะ
สิ่งอื่นที่อยากจะฝากไปถึง พี่น้องชาวโคราชไหมครับ
ถ้าจะฝากไปถึง พี่น้องประชาชนที่จะไปทำบุญที่วัดนะคะ ที่อยากจะให้หลีกเลี่ยงเลยก็คือพระสงฆ์ท่านจำนวนมากก็มีความองค์ความรู้อยู่แต่ตอนนี้ท่านปฏิเสธไม่ได้กับกระแสสังคมเพราะว่าญาติโยมที่นำน้ำปา
ครับ ครับ
ใช่
อืม
นะที่ไปถวายนะคะส่วนใหญ่เป็น น้ำตาลเกิน พอน้ำตาลเกินแล้วก็เลยทำให้ท่านสะสมโรคจริงๆอาหารที่พระคุณเจ้าท่านฉัน2เวลาก็คือ
อืม ครับ
IF เนาะ
ครับ
จริงๆแล้วท่านควรจะสุขภาพดีแต่ตอนนี้ที่ทำให้ท่านมีปัญหาเรื่องโรคภัยมากมายก็คือมาจากอาหารที่ไม่ได้อยู่ในมื้อค่ะมาจากน้ำปานะ
อืม ครับ
ที่เอาไปถวาย แล้วมีน้ำตาลมาก
อืม
จริงๆท่านฉัน2เวลาเช้ากับเพล2เวลาแค่นี้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายแล้วนะคะแต่ส่วนเกินที่ทำให้ท่านเกิดโรคมากในตอนนี้ส่วนใหญ่มาจากน้ำปานะค่ะ
ครับ ครับ ครับซึ่งมีน้ำตาลสูงนะครับ
ถ้า
ใช่
ว่าตามหลักพระธรรมวินัยนะครับ
แล้ว
ครับ
ตามหลักพุทธองค์กำหนดไว้นะก็คือพระคุณเจ้าเนี่ยจะฉันอาหารได้ตั้งแต่6 โมงเช้าถึงเที่ยงแค่เที่ยงนะครับ
อืม ครับ
หลังเที่ยงไปก็คือท่านจะไม่ฉัน ที่เป็นอาหาร แต่ว่าตอนนี้
อยากได้บุญอยากได้บุญมากๆน้ำปานะเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ <chuckles>
ถ้า เป็นน้ำเปล่าน้ำสะอาดที่ปลอดภัยแบบนี้ไปถวายจะได้บุญมากๆเลย
ค่ะ ก็เป็นน้ำสมุนไพรก็ได้ที่ไม่หวานไม่มี
น้ำสมุนไพรก็ได้
ที่อืมครับผม
น้ำตาล ครับ ตอนนี้ของโคราชในฐานะที่ขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แล้วก็ดูแลงานสุขภาพพระสงฆ์ของโคราชนะครับ
ครับ
อยากจะ เชิญชวนให้พี่น้องชาวโคราชนะครับทำสังฆประชามติหมายถึงว่าคณะสงฆ์ด้วยประชาชนด้วย ขับเคลื่อนเรื่องน้ำปานะไม่หวาน ไม่มีน้ำตาล
ครับ
เพื่อสุขภาพดีของคณะสงฆ์โคราชแล้วก็พี่น้องชาวโคราชด้วยนะครับถ้าตามหลักพระธรรมวินัยก็คือพระคุณเจ้าฉันแค่6 โมงเช้าถึงเที่ยงก็คือฉัน บางวัดบางรูปก็ฉันแค่เวลาเดียว อย่างเช่นวัดป่าส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ วัดบ้านส่วนใหญ่ก็จะฉัน2เวลาคือเช้ากับเพลทีนี้หลังจากเที่ยงไป เนื่องจากว่าญาติโยม คิดว่าพระคุณเจ้าน่าจะหิว
ขาดสารอาหาร
น่าจะขาดสารอาหารเป็น
ซึ่ง
ครับ
ความหวังดี
จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ
ครับคือ
ครับ
ท่านจะพิจารณาให้เพียงพอต่อความร่างกายแม้ท่านจะฉันเพียงมื้อเดียวหรือ2มื้อก็แล้วแต่
พระคุณ ครับ ใช่ ครับ
ก็ไม่พ้นคำว่าประโยชน์ปลอดภัยแล้วก็พอดี
ครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงหลังจากเพลไปก็
ครับ
ไม่สมควรที่จะนำเรื่อง เครื่องดื่มที่มีความหวาน
น้ำตาลครับ
นะครับเข้าไปในวัดไปถวายพระคุณเจ้าพอถวายแล้วพระคุณเจ้าก็เกรงใจ คือท่านก็ไม่อยากฉันบางทีเนื่องจากว่าท่านป่วยแล้ว
ครับ
โดยเฉพาะหลวงพ่อหลวงตาหลวงปู่ที่มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วนะครับท่านก็ปฏิเสธไม่ได้ก็จิบจิบดูดดูดให้โยมสักหน่อยพอได้ชื่นใจ
ครับ
แต่ว่าถ้าพี่น้องชาวโคราช เข้าใจแล้วก็พากันรณรงค์ในช่วงเข้าพรรษานี้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นที่ทำให้สุขภาพพระสงฆ์แล้วก็สุขภาพของคนโคราชดีขึ้นครับ
ครับผม ทีนี้ผมมีอีกเรื่องหนึ่งครับผมได้ยินมาว่าเป็นในเรื่องของธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์นะครับผมอยากทราบว่าจริงๆแล้วคืออะไรครับแล้วก็มีรายละเอียดยังไงบ้างครับอยากให้พี่ๆทั้งสองท่านได้อธิบายให้กับพี่น้องชาวโคราชได้รับรู้ในเรื่องนี้ด้วยครับผม
ธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์เนี่ย เพิ่งมีครั้งแรกตอนปี 2560 เองนะคะ
ครับ
ทำไมถึงมีตรงนี้เพราะว่าพระสงฆ์ท่านป่วยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับ
แล้วเป็นคำว่าธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์เนี่ยเป็นข้อตกลงร่วมกัน
อืม
ระหว่างทุกภาคส่วนกับพระสงฆ์
ครับ
ในการที่จะช่วยกันดูแลสุขภาพพระสงฆ์แต่ที่สำคัญธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ตัวนี้ค่ะมีความเชื่อมโยงแล้วก็ไม่ได้ช่วยให้พระสงฆ์สุขภาพดีเพียงอย่างเดียวนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าด้วยหลักการของธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ที่บอกว่าใช้หลักทางธรรมนำทางโลกแค่นี้ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าไม่ใช่พระสงฆ์อย่างเดียวทางธรรมนั้นเน้นพระสงฆ์ส่วนในทางโลกก็คือประชาชน
ครับ
ทุกคนนะคะทุกภาคส่วน แล้วที่สำคัญก็คือเป้าหมายของการสร้างธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์จากทุกภาคส่วนก็คือ พระแข็งแรงวัดมั่นคงชุมชนเป็นสุข
ครับ
เพราะฉะนั้นแค่3คำนี้ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าถ้าหากว่าทุกท่านต้องการสร้างบุญกุศลจริงๆแล้วเรามาช่วยกันทำธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ของจังหวัดนครราชสีมาจริงๆธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์เป็นของทั้งประเทศ
ครับ
แต่ว่าในจังหวัดนครราชสีมาของเราเนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนต้องการบุญใหญ่แล้วก็ต้องการบุญแท้ๆเรามาช่วยกันทำธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ให้เกิดขึ้นจริงในจังหวัดของเรา
ครับ
ในทุกวัดทุกชุมชนได้บุญมากมายค่ะรับรองว่า สิ่งที่จะได้บุญจากตรงไหน สุขภาพพระสงฆ์อ่ะจะมีความแข็งแรงใน4ด้านพระแข็งแรงวัดมั่นคงชุมชนเป็นสุข
ครับ
หมายถึงทั้งพระทั้งประชาชนจะต้องมีความแข็งแรง4มิติค่ะ
ครับ
4มิติในที่นี้ก็คือมิติแรกก็คือร่างกาย
อืม
ทางด้านร่างกายทุกคนก็ต้องการอยู่แล้วใช่ไหมคะที่จะมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนยาวเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป้าหมายที่1เลยค่ะ
ครับ ครับ
เพื่อให้มีสุขภาพ ที่แข็งแรงทั้งพระสงฆ์และประชาชน
ครับผม อืม
ทีนี้จะแข็งแรงยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียดนะคะ
ครับผม
แล้วมิติที่2ก็คือในเรื่องของจิตใจค่ะ
ครับ
ในเรื่องของจิตใจเนี่ยเห็นไหมคะว่าคนจะมีความสุขได้เนี่ย คนจะมีความสุขความสำเร็จได้เนี่ยถ้าจิตใจไม่มีความสุขหรือว่าไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยไปได้ครึ่งๆกลางๆนะคะบางคนก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้
ครับ
เพราะฉะนั้นกายกับจิตเนี่ยเป็นมิติที่สำคัญมากๆนะคะ จิตใจจะมีพลังได้สามารถมีความสุขความสำเร็จในปัจจุบันจนกระทั่งถึง ลมหายใจสุดท้าย อันนี้ธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ก็บอกไว้ค่ะว่าจะต้องทำยังไงนะคะ
ครับ
ส่วนมิติที่3ก็คือถ้าร่างกายก็แข็งแรงคนก็มีพลังที่ มีพลังจิตในการที่จะสร้างความสุขความสำเร็จให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นมิติที่3ก็คือสังคมค่ะ
ครับ
สังคมขนาดเล็กของเราก็ว่าตั้งแต่ครอบครัวเลยนะคะลูกเราในคนในครอบครัวจะเก่งจะดีจะมีความสุขได้ก็ มาตั้งแต่กายจิตมาถึงครอบครัวเล็กๆของเราก็เป็น สังคมขนาดเล็กที่สุดก็ว่าด้วยครอบครัวนะคะ
ก็มองถึงตั้งแต่ครอบครัวชุมชนสังคม
ครับ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ครับ
ของโคราชแล้วก็เป็นระดับอำเภอระดับจังหวัด
ครับ
นะครับที่จะทำให้สังคมมีสุขนะครับ
ครับ
แล้วมิติสุดท้ายเนี้ยเป็นมิติที่โลกต้องการเลยนะคะถ้าจะว่ากันแล้วเพราะว่า ในปี 2550 เนี่ยองค์การอนามัยโลกเขาก็คิดเหมือนเราเหมือนธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ของเราก็ล้อมาจากระดับโลกเหมือนกันที่เห็นความวุ่นวายความไม่สงบสุขของสังคมโลกเนาะก็เลยหาวิธีการว่า ในทางธรรมนำทางโลกเนี่ยมันยังมีอะไรอีกไหมที่จะทำให้สติปัญญาของมนุษย์เนี่ย เรียนรู้ตลอดชีวิตจนกระทั่งหาความสุขแท้ได้ตั้งแต่ เป็นวัยรุ่นเป็นเด็กหรือว่าเป็นครอบครัว ก็เลยมีมิติเนี้ยค่ะ มิติของสติปัญญาที่ใช้หลักทางธรรมนำทางโลก ซึ่งเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่จะสร้างความสุขให้กับคนของมนุษย์แล้วก็พระสงฆ์ปัญญาตัวนี้ค่ะ อยากจะบอกว่าถ้าเราพัฒนากันจริงๆแล้วเนี่ย มันสามารถแยกแยะความสุขแท้กับความสุขเทียมได้นะคะ
ครับ
อันนี้เราก็หมายมั่นปั้นมือคาดหวั
ถึง
ครับ
งกับคณะสงฆ์ของโคราช และก็คณะสงฆ์ของประเทศไทยนะครับว่า พระสงฆ์จะมาเติมเต็ม
ในเรื่องสติปัญญาทางธรรม
ครับ
ให้
ที่จะช่วยให้คนในสังคมโลกของเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ
อืม
ครับ
มีความสุข ร่างกายก็แข็งแรงด้วย มีอายุยืนยาวด้วย ในขณะเดียวกันก็มีความสุขตั้งแต่ ตอนนี้ไปจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเลย
ครับ
ผม แล้วทีนี้ผมอยากให้ พี่ทั้งสองคนนะครับ อธิบายลงลึกเข้าไปอีกในเรื่องของทั้งสี่มิติเนี่ยครับผมว่าแต่ละอย่างอ่ะควรใช่ครับต้องทำยังไงบ้างครับผม
ทำยังไงร่างกายจะแข็งแรงใช่ไหมคะ ทำยังไงร่างกายจะแข็งแรง โอ้ พวกเราแข็งแรงกันหรือยังคะ
ถ้าดูแล้วก็ในระดับหนึ่งน่าจะแข็งแรงแล้ว
โอเค
แต่อาจจะไม่ได้แบบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
เห็นด้วยเห็นด้วยค่ะ พวกเรากำลัง เราขอทำงานในวันเข้าพรรษานี้
ครับ
ส่งให้ทุกท่านได้มีความแข็งแรงผ่านวันเข้าพรรษาเนาะ
ครับ
ร่างกายจะแข็งแรงได้เนี่ย อย่างน้อยต้องมี3ด้านค่ะ3อนะคะ อาหาร อารมณ์ แล้วก็ออกกำลังกาย
ครับ
เมื่อกี้เราว่ากันเรื่องอาหารไปเยอะแล้วพอสมควร
ครับ
ควรจะเน้นเป็นอาหารธรรมชาติที่มีความมีประโยชน์ปลอดภัยแล้วก็พอดีเนาะ ถ้าสมมติว่าพิจารณาอาหารที่มีประโยชน์3ประการแล้วเนี่ย น่าจะสุขภาพดีไปสัก 70% แล้วนะคะ คราวนี้ในเรื่องของอารมณ์ เรื่องอารมณ์เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าเป็นเรื่องของ ความสุขความ เศร้า หรือว่าอารมณ์อะไรต่างๆหลากหลาย
การแก้ปัญหาในแต่ละวัน
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายวัดตอนไหนครับวัดตอน
ตัวนี้มีผล ตอนนอนใช่ไหมคะ
เข้านอน
อืม
ถ้าเข้านอนแล้วยังกังวลอยู่ยังมีอะไรค้างคาใจอยู่แล้วนอนไม่หลับแล้วกังวลแล้วก็ตื่นมาก็ยังคิดยังกังวลอยู่อันนี้แสดงว่า
ครับ
จัดการอารมณ์ยังไม่ได้
หรือตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่ายังง่วงนอนอยู่เคยเป็นไหมคะ
เคยเป็นครับออกจะบ่อยครับ
ถ้าตื่นเช้ามายังรู้สึกว่าเหมือนนอนไม่ค่อยอิ่ม แสดงว่าการนอนของเราคืนนั้นน่ะน่าจะวางอารมณ์ไม่ได้
อืม
จัดการอารมณ์ไม่ได้
ครับผม
พอจัดการอารมณ์ไม่ได้ก็ไม่สามารถนอนหลับอย่างมีคุณภาพได้
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ล่ะค่ะ น่าจะเป็นอีกสัก 20% ที่ก่อให้เกิดโรคเลย เพราะว่าในขณะที่มีความเครียดแล้วไม่สามารถจัดการอารมณ์ได้ ฮอร์โมน ตัวความเครียดก็จะไปทำให้ฮอร์โมนหลั่งออกมาผิดปกติ ก็จะเริ่มมีสัญญาณทำให้เซลล์ในร่างกายของเราผิดปกติได้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็ไม่ขอลงในรายละเอียด แต่ว่าเป็นหลักของวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้จริงๆนะคะ
ครับผม
จึงได้นำมาเป็น ข้อที่2ของเรื่องของที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง 1 อาหาร 2 อารมณ์
ครับผม
ฝากอีกนิดแล้วกันค่ะเรื่องเมื่อกี้กล่าวไปถึงเรื่องการนอนแล้ว ธรรมดาแล้วนอนให้มีคุณภาพนะ คืนหนึ่งควรจะได้สัก แต่ก่อนบอกว่า6 ถึง 8 ชั่วโมง
6 ถึง 8 ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเราติดอยู่กับ เครื่องไฟฟ้ามากๆโทรศัพท์มากๆก็อาจจะ
ครับ
อย่างน้อย
นานขึ้น7 ถึง 9 ชั่วโมงด้วยซ้ำไปค่ะในยุคนี้
ครับ
ครับ
นะคะถ้าจะป้องกันโรคแต่ถ้าหากว่าจะนอน6ชั่วโมงจริงๆก็ต้องหลับให้มีคุณภาพนะคะวางความเครียดให้ได้
ครับ
ครับ
อืม
ถ้าวางความเครียดได้6ชั่วโมงก็เพียงพอ
ครับผม
ค่ะทีนี้ในเรื่องของการออกกำลังกายอันนี้เชื่อว่าทุกท่านคงเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะออกกำลังกายอยู่แล้ว
แล้วพระคุณเจ้าออกกำลัง
ครับ
พระคุณเจ้าท่านอันนี้แหละค่ะที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าพระคุณ
กายยังไงดี เข้าไปฟิตเนสก็ไม่ได้
อ๋อ
เนื่องจากโยมเข้าเยอะแล้ว
ครับ
เอ๊ะ
ฟิตเนสของวัดมีไหม
แล้วจะซื้อเครื่องออกกำลังกายไปถวายวัดนี่จะได้ไหม
ไปถวายพระ
ก็เอาไปไว้ในกุฏิได้ครับไม่ให้โยมเห็น
แล้วแต่พิจารณาแต่ว่าการออกกำลังกายที่ดีของพระสงฆ์เลยนะคะจะได้ทั้งร่างกายด้วยแล้วก็ได้ทั้งสะสมพลังจิตด้วยก็คือการเดินจงกรมค่ะ
ครับ อืม ครับผม
อันนี้พระสงฆ์ท่านก็มีกิจวัตรประจำวันในการเดินบิณฑบาตอยู่แล้วแล้วก็การทำความสะอาดวัดของท่าน
อืม
โบสถ์วิหารลานเจดีย์
ทำความสะอาดหมด ใช่ค่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการออกกำลังกายแต่ที่จะต้อง
เดินบิณฑบาตตอนเช้า
ใช่
ค่ะ
บางรูปนี่เดินไปกลับ4
ใช่
กิโล
นี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย
อืม เป็นการออกกำลังกายที่ดีด้วยครับการ
ใช่
ได้เหงื่อเลย
เดิน
ใช่แล้วก็เรามีคำแนะนำสำหรับพระสงฆ์เพิ่มขึ้นก็คือ ขณะที่ท่านบิณฑบาตไปสุดซอยแล้วขากลับค่ะขากลับเราบอกว่าพระสงฆ์ให้ออกกำลังกายเพื่อให้ได้กล้ามเนื้อมากขึ้นให้พระสงฆ์สปีด
ครับ <laughs> เร่งเร่งความเร็วในการเดิน
เร่งความเร็ว
อุ้มบาตรที่หนักๆด้วยแล้วก็
ขึ้นหน่อย
ใช่
สปีดเพื่อให้
ขณะที่อุ้มบาตรนี่บาตรก็หนักแล้วนะคะขากลับ
<laughs> ครับ
ก็ได้กล้ามเนื้อมัดที่แขนแล้วใช่ไหมคะแล้วทีนี้เวลาท่านสปีดท่านเดินเร็วขึ้นขากลับอะค่ะ
ครับ
แต่มีข้อแม้นะต้องขออนุญาตพระสังฆาธิการหมายถึงว่าเจ้าอาวาสก่อนว่า
อันนี้
ครับ
ถ้าตอนไปเดินบิณฑบาตนี่สำรวมได้แต่ว่าตอนขากลับนี่ขอแรงใครแรงท่านหมายถึงว่าจะได้สปีดออกกำลังกาย
ก็
ครับผม
เพื่อสร้างให้โครงสร้างข้างล่างมันแข็งแรงก็คือขากระดูกแข็งแรง
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขออนุญาตญาติโยมด้วยนะคะญาติโยมที่ใส่บาตรว่าเวลาขากลับถ้าเห็นพระคุณเจ้าท่านเดินเร็วก็นั่นคือการออกกำลังกายของท่านนะคะอย่าได้
ครับ
ครับผม
ตำหนิเพราะว่าอันนี้เป็นคำแนะนำของเราว่า ท่านหาโอกาสที่จะไปออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงได้น้อยเพราะฉะนั้นในกิจวัตรประจำวันของท่านก็ให้ท่านได้ออกกำลังกายไม่ถือว่าเป็นการไม่สำรวมนะคะ
ออกกำลังกาย ครับ ครับผม
ครับ
ค่ะถือเป็นการออกกำลังกายของท่านเนาะค่ะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่ามีประโยชน์เพิ่มมากขึ้นก็คือการเดินน่ะถ้าเดินอย่างมีสตินะคะสำหรับพระสงฆ์เราใช้คำว่าเดินจงกรม
ใช่ ครับ
พี่น้องประชาชนของเราก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
เราจะเลือกเป็นวิธีการเดินจงกรมหลังอาหารตอนเย็นมื้อเย็นหรือว่าเป็นมื้อกลางวันก็ได้อันนี้แล้วแต่ความสะดวกแต่สำหรับพระสงฆ์เราแนะนำท่านเป็นมื้อเพลหลังจากที่ท่านฉันเพลเสร็จเรียบร้อยขอให้อย่างน้อยได้เดินจงกรมอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะไม่ต้องเดินช้าเดินมีสติแล้วก็เดินเร็วได้
อืม ครับ ครับผม
นะคะ จะได้อะไรเพิ่มเติมทราบไหมคะนอกจากร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังได้พลังจิตด้วยค่ะ
มีนะครับ อืมครับ
ได้บุญได้กุศลแล้วก็ได้พลังจิตเป็นการสะสมพลังจิตให้มีพลังจิตเพิ่มขึ้นแล้วก็มีสติเพิ่มขึ้นกับการเคลื่อนไหว
ครับ
นะคะ
ก็เดินไปด้วยบริกรรมไปด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้ตรงนี้อยากจะเพิ่มเติมให้สักนิดนึงนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าการสะสมพลังจิตหรือการมี พลังที่มากขึ้นที่จะสร้างความสุขความสำเร็จเนี่ย
ครับ
สมมุติว่าเราทำสมาธิจะเป็นสมาธิตื้นหรือสมาธิลึกก็แล้วแต่ การเดินจงกรมถือเป็นสมาธิตื้นค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็การทำหน้าที่การงานหรือการปฏิบัติหน้าที่ในชีวิตประจำวันถ้าเรามีสติอยู่กับหน้าที่ในการทำงานในทุกวันนะคะถือว่าเป็นสมาธิตื้น
ครับ
ถ้าเราตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ดีงามที่ถูกต้องที่เหมาะสมแล้วนะคะอยากจะบอกว่าสมมุติว่าการทำสมาธิหนึ่งครั้ง
ครับ
เป็นการสะสมพลังจิต จะด้วยสมาธิตื้นหรือสมาธิลึกก็แล้วแต่
สมาธิลึกนี่หมายถึงยังไง
อ๋อถ้าสมาธิลึกนี่ต้องว่ากันด้วยเข้าฌานแล้วค่ะอาจจะเป็นว่าตั้งแต่ฌาน1ฌาน2ฌาน3จนกระทั่งถึงฌาน4
อืม
นั่งสมาธิ
ครับ
จะได้จากการนั่งสมาธิหรือการนอนสมาธิก็ได้ค่ะ
หลับตา
อืมครับ
แต่ถ้าการเดินจงกรมหรือการปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละวันอันนี้ถือเป็นสมาธิตื้น
ครับ
ซึ่งก็ได้สตินะคะทีนี้อยากจะบอกว่าพลังจิตตัวนี้มีความสำคัญยังไงสมมุติว่าเราทำสมาธิตื้นก็ได้ลึกก็ได้หนึ่งครั้งแล้วได้พลังจิตจากการทำแบบนี้ สมมุติว่าได้100หน่วย
ครับ
เราสามารถแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือ40หน่วยเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันค่ะให้มีความสุขมีความสำเร็จหรือว่า ประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่เราตั้งไว้ต้องอาศัยพลังจิตใน40หน่วยตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
อยากรวยอยากมีความสุข
ครับ
อยากก้าวหน้าในสายอาชีพ
ครับ
ให้ทำสมาธิ เก็บสะสมตรงนี้40หน่วย
ครับ
เหมือนหยอดกระปุกออมสินนะคะเหมือนฝากธนาคารไว้นะคะ
ครับผม
ทีนี้แล้วอีก60หน่วยมายังไง60หน่วยนี้จะถูกสะสมไว้ที่จิต อันนี้ต้องบอกว่าลึกนิดนึงไว้ที่จิตวิญญาณของแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละดวง
ครับ
แล้วถูกสะสมแบบข้ามภพข้ามชาติด้วยนะคะเพราะฉะนั้นยิ่งสะสมมากก็ยิ่งได้มากแล้วที่สำคัญก็คือเป็นที่มาของคนที่เกิดมาหรือว่ามนุษย์ที่เกิดมาที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของสติปัญญานะคะ
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้น ทำเถอะค่ะนอกจากได้ร่างกายที่แข็งแรงแล้วนะคะก็ยังได้ความสุขแท้ที่เกิดขึ้นกับจิตของแต่ละดวงที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในปัจจุบันหรืออนาคตต่อไปนะคะตรงนี้ก็ฝากไว้ค่ะ
ครับ ทีนี้ต่อไปมิติที่สามครับผม
อ๋อในเรื่องของสังคมถ้า สังคมขนาด เล็กที่สุดที่เราว่ากันตั้งแต่ครอบครัวใช่ไหมคะ
ครับ
เมื่อกี้นี้ถ้าสมมติว่าร่างกายก็แข็งแรงแล้วแล้วจิตก็มีพลังด้วยการสะสมพลังจิต
ครับ
เพราะฉะนั้นจะไม่มีการเขาเรียกว่าอะไรนะคะบุคลากรที่ทำงานในหน้าที่การงานปัจจุบัน เชื่อว่าถ้าพลังจิตของท่านมีเพียงพอไม่เบิร์นเอาแน่นอนค่ะแล้วในครอบครัวนะคะพอทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วมีพลังจิตที่สะสมกันมาตั้งแต่เล็กนะคะจน มีความเข้าใจกันดีแล้วอ่ะครอบครัวนี้รับรองค่ะว่าจะอบอุ่นพอครอบครัวอบอุ่นแล้วทุกคนมีเป้าหมาย ไม่มีใครต้องการความทุกข์ใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็จะมีเป้าหมายของแต่ละคนว่าต้องการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแบบไหนแล้วในชีวิตส่วนตัวต้องการประสบความสำเร็จแบบไหนเพราะฉะนั้นสังคมของเราไม่มีใครต้องการความทุกข์หรอกค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาช่วยกันออกแบบแล้วก็ช่วยกันทำให้ครอบครัวมีความสุขช่วยกันทำให้องค์กรหน่วยงานของเรามีความสุขเพราะว่าทุกคนต้องการเป้าหมายเดียวกันนะคะ
ครับ ครับ
ต้องการความสุขอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความทุกข์ไม่มีใครต้องการในเมื่อไม่ต้องการเราก็ไม่สร้างความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นความเมตตามาแน่นอนค่ะ
ครับทีนี้ มิติสุดท้ายครับ
โอ้มิติสุดท้ายเนี่ยค่ะถ้าท่านมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สะสมพลังจิตมาอย่างดีมีครอบครัวที่อบอุ่นมีสังคมที่อยู่เย็นเป็นสุขตามเป้าหมายที่ว่าพระแข็งแรงวัดมั่นคงชุมชนเป็นสุขแล้วสติปัญญาในที่นี้เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตเราจะสามารถแยกแยะความสุขแท้และความสุขเทียมได้ไม่ต้องการสร้างความทุกข์ให้ใครก็ละความชั่วค่ะ แล้วก็ชวนกันทำความดี
ครับผม
ทำความดีที่สร้างความสุขให้ทุกคนนะคะแล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ในที่นี้หมายถึงว่า ใจดีใจสบายเจอกันก็ยิ้มกันยิ้มหากันยิ้มจากข้างในค่ะจิตใจที่เบิกบานเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยกัน มีเป้าหมายร่วมกันพระแข็งแรงวัดมั่นคงชุมชนเป็นสุขมีการเรียนรู้ตลอดชีวิตเชื่อว่าพวกเราและท่านผู้ชมทุกท่านต้องมีความสุขไปด้วยกันแน่นอนค่ะ
ครับผม
เราต้องการเห็นสังคมแห่งความเมตตา สามัคคีแล้วก็ให้อภัยกันครับผม
ครับผมวันนี้เราก็ได้ความรู้นะครับผมในเรื่องของธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์กันอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีนี้เนื่องด้วยวันนี้นะครับผมเป็นวันเข้าพรรษาครับก็เลยอยากจะให้พี่ๆทั้งสองท่านนะครับฝากอะไรให้กับพี่น้องประชาชนชาวโคราชในช่วงวันเข้าพรรษาทิ้งท้ายสักหน่อยครับผม
ทำหน้าที่อย่างมีความสุขสนุกกับการพัฒนา ด้วยพลังสร้างสรรค์ทุกคนมีอัจฉริยภาพอยู่ในตัวค่ะ
ครับ
เป้าหมายคือความสุขแท้ของพวกเราทุกคนในสังคมเช่นเดียวกันนะคะ
ครับผม
แล้วก็ในพรรษานี้นะครับของ จังหวัดนครราชสีมาและก็ทั่วประเทศนะครับจะมีการ ดูแลคัดกรองสุขภาพพระสงฆ์ด้วยครับก็ ขอความร่วมมือนะครับทั้งประชาชนทั้งบุคลากรสาธารณสุขแล้วก็คณะสงฆ์ของโคราชนะครับให้ความร่วมมือในการตรวจคัดกรองในช่วงเข้าพรรษานี้ด้วยครับทุกรูปครับ
ครับ ครับผมครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านมากเลยนะครับผมที่ได้มานำเสนอสาระความรู้ดีๆนะครับให้กับพี่น้องชาวโคราชทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมรายการของเราก็ถึงดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมสามารถรับชมนะครับรายการสาธารณสุขแจ้งข่าวนะครับผมได้ทุกวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกานะครับ30 นาทีไปจนถึงเวลา 12 นาฬิกาตรงทางสวทนครราชสีมา FM 105.25 เมกะเฮิรตซ์ครับและยังสามารถรับชมไลฟ์สดนะครับผ่านทางเพจ Facebook นะครับผมโคราชเรดิโอกรมประชาสัมพันธ์ครับผมวันนี้นะครับผมนะครับเดียถาปกรณ์จันทานะครับแล้วก็พี่ทั้งสองคนนะครับผมที่มานำเสนอความรู้ในวันนี้นะครับผมก็ขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ